音声メッセージが既存のウェブサイトを超えたコミュニケーションを実現。
เดี๋ยววะคลิปเปิดกล่องไม่ไหวอ่ะยังแม่ง
เอามาไม่ได้จั่ว ฮีโร่ครับผ่าน
เยอะอะ รายละเอียดมันเยอะ
เข้าทัน
ไม่ตัด
ก่อนลง
โอเครอดแล้ว
ดูก่อนนะ
ได้ได้ไปส่งมาเต็มเลย
ลงเนซุโก้เนซุโก้ลงมาจั่ว
เรียบร้อย รู้หมด
เออ
ทิ้ง
ไม่ใช่ไง
จั่ว ทิ้ง
ครับ การสวยจังครับ
แล้วก็ ลงพี่แล้วก็ผ่าน
เขาเดินจุดหนึ่งครับ สาม action point
ซื้อมาฝาก
ฮีโร่ครับ
ดี
สองตัวใช่ไหม
สองตัว collector ใหญ่
แล้วก็
อ๋อสองตัวเอาไว้ใส่รถคันหนึ่งอีกคันอีกตัวหนึ่งไว้บ้าน
จากนั้นครับเปิด
แล้วสักแปดนะ
สี่หยิบตัวสองหนึ่งขึ้นมือครับ
เดินถืออะเดินลงมากันอะจากรถอะตอนไปแข่ง
เดินเดินเดินเป็นเด็กขายพวงมาลัย
ทิ้งมือหนึ่งใบ
ข้ามมันสี่
แล้วผมเอาอันนึงแปะหัว
บื้อ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่เบิร์นอันนี้
แล้วก็ขึ้นมือครับแล้วก็
โปชิตะ
อันนี้
ผ่าน
ไม่ทำไมของกู
เพื่อ ประทันจัว
อีเขาไม่งงหรอว่าเฮียตัดเข้ามา
<laughs>
อืม
สวัสดีครับ YouTube
โปจิตะบุก
เมื่อไหร่ผมจะได้อยู่ใน Union Arena บ้างครับ
เดี๋ยวยัง
เอาเข้ามา
นี่ได้เอามือหลบไปดิ บางตัว
โชว์ action point
นานอันนี้ไปดีกว่า ลงเนซุโก้อีกตัวหนึ่ง
ครับ
โอ้โห อะไรเยอะแยะ เอ่อ ทิ้ง เนซุโกะจัน
นี่คือเนซึโกะที่ไป
เนซุโกะจัน
โมโม่พาราไดซ์แล้วไม่ยอมลวก
ใบที่สองสูตร
สองโอเคครับ
ตูดูตู
special ครับ
โอ้
โอ้โห
โอ้
ตูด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 ู
สาม action point
ดี ดีสเปเชียลมาตอนนี้
เข้า turn จั่วหนึ่งครับ
พองพองพองกำ
เอ็กตาดอครับ
พองพองพอง
ผ่านครับ
อ่า
อุ้ย
เยี่ยใบนี้ถูกแล้วนะตอนนี้ไอพีไอเดซุโกะทันจิโร่ ตอนแรกสามพันกว่าอะไปดูในกลุ่มไลน์เหลือพันนิดๆอะปัญหา
อืม แล้วนั่นถูกลงยังอ่ะไอ้ไททัน
ลงมาบวกสองพันห้าหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ครับเป็นสี่พัน
โอ้ยอันนั้นแพงอันนั้นก็ยังแพงอยู่ ไม่เข้าใจว่าแพงที่
ตั้ง action point ครับ
แพงอะไรวะ ไอ้เหี้ยสามพันกว่าบ้าปะพอพอลุงเคลียร์ลุงเคลียร์แม่งเหลือสี่พันแล้วสี่พันนิดๆอะ
ตั้ง action point อีกรอบครับ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะใช่ใช่
เอาสองเอาเอ่อ action point สามหนึ่งลงฟรีครับ
ลงตั้งหรือลงเลส
ลงแบบ rest ครับ
เฮ้ย action point สามเลยเหรอ
เอ้ยหมายถึงว่าตัว energy สามสามหนึ่งเออ
สามหนึ่ง
แล้วก็
อะไรวะทำไม
แล้วก็เลทครับ
ก็มาไงมาเกมอื่น
มาเกมเลย
ไอพี่อะไรนะพี่
แล้วก็เบนเฟตตีครับ
ซื้อเหมาซื้อเหมา
ตัวนี้ถ้าตีครับตัวนี้ต้องโดน trigger ก่อนแบบถ้าพี่จะเลือกอะไรทุกอย่างพี่ต้องเลือกมันก่อน
อืม
จะเลือกต้องเลือกสองจะเลือกไม่สามารถเลือกสองพันห้าตั้งต้นได้
อืม
ตีครับสามพัน ใบที่สองจากล่างสุด
เชนซอแดง
คอลเลอร์
เออ พี่ต้องเลือกตัวนี้ก่อน
รีใหม่
ทุกอย่างเหรอ
ทุกอย่างเลยพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่านะ
บนสุดพี่ต้องอ่านครับ
ต้องเก็บตังค์รอบนี้
โอ้โหโอเคอ่ะตอนนี้
สี่พันครับ แบบนี้ครับ ฮูวิเล
เล
ผ่านครับ
สวยอะ เข้าเทิร์นจั่ว อืมฮึ
ตัวดีไอ้เขาพันดีดีมีแรงแรงพันอยู่
โอเค
มันมาแล้วใช่ไหมดูอ่ะ
ยังไม่ประกาศ
ลงหนึ่งตัว
ในไทย
ของจีนอ่ะมีแล้ว
มันประกาศจีนไงจีนนำไหม
เลทันจิโร่ เอฟเฟก
คือมันมันการันตียังไงมันก็มาแล้วถูกไหม
เก็บ เก็บตัวนี้ขึ้นมือ
เยโด ดูดาวนั่นสิครับท่านผู้ชม
แล้วก็
สามดาวป่ะน่ะหรือสอง
สาม
อืมฮึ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 
คามาโดทันจิโร่อะ
ลง
อะไรวะที่ผมว่าออกการ์ดใหม่ผมว่าความจริงน่าเบิ้ลสามสอง
ด้านหลังตัวนี้ ฟรี
สเต็ปวะ
เออสเต็ปไง
อือฮึ หัวใจ
อืม
อืมฮึ โอเค เข้าบัตเตอร์เฟส
เข้า
สี่พันอิมแพค
เข้าก่อนเลยครับ
สี่พันอิมแพคสเปรย์
เอาไว้
คัลเลอร์ครับยกสองพันห้า
อันนี้สี่พัน
อ๋อนั่นก็ยกไม่ได้
แต่เธอ
เลยครับ
แล้วก็ตีสี่พันสลับทันจิโร่
ครับผม
กา
เนสโกจัง
ตัวนี้เท่าไหร่
อันนี้ตอนเอฟเฟกอันนี้ก็บวกหนึ่งพันเป็นสองพันห้า
ตัวนี้เข้าก่อนครับ
สามพันตามไหม
เดี๋ยวได้เลทเลทไม่ได้ขึ้นมือเลทครับ เลทครับเลือกตัวสองหนึ่งในสองไอ้สองพันห้าในหลุมขึ้นมือครับ
อืม อืมที่สำคัญมันข่าวผ่านเลย
ไม่สูสีอยู่
เข้าเทิร์นโจหนึ่งครับ
ได้โชว์สามดาวด้วย
โชว์สามดาวสองดาวด้วย
แล้วก็อีกตาดอครับ
เดี๋ยวก่อนนี้ตาม
ขอ ลงใบนี้ครับ จั่วดิสครับ จั่วหนึ่ง ทิ้งหนึ่ง ทิ้งใบนี้ครับ ใบนี้ครับ บวกสองพันห้าเอ้ยบวกพันห้าหนึ่งตัวครับ บวกสองพันห้านะบวกตัวนี้เป็นสี่พันครับ ตัวนี้บอกว่าถ้ามีสองพันห้าในสนามบวกตัวเองพันหนึ่งครับ ใน turn ใน turn หกเองสี่พันสี่พันสี่พันครับสองพันห้า
กินมันรถเมล์อยู่ทุกวัน ถ้าให้ดีมึงจะ
ถ้าตัวนี้สี่พันตอนตีจนหนึ่งครับ
และไข่เจียว
สี่พันครับ ไปกลางเลยครับผม
เอาปลาที่กำลังเคี้ยวกินมันรถเมล์อยู่ทุกวัน
บวกสามพันอืมอันนี้สองพันห้าใช่ไหม
สองพันห้า ใช่ครับ
อันนี้สี่พันสี่พัน
สี่พันสี่พัน
บวกให้ตัวนี้
โอเคครับสี่พันครับ
สี่พันห้า
สี่พันครับไม่มีครับ
ไอ้ไอ้คันนี้มึง
อ่าไม่มีอะไร
ผ่านครับ
กี่รอบแล้วมึงหลายรอบแล้วนะ
วนไปวนมาอีกแล้ว
โอเคก็ทันจัวอืมอืมใจหนึ่ง
ครับ
ลงทันจิโร่
อ้าว
ดาวแต่เพลงนี้บอกว่าตอนลงมาสามารถนอนเนซุโก้หนึ่งตัวที่อยู่ในคอนแลนด์แล้วก็เอามาตั้ง
ครับ จบมาตั้ง
เยเดอร์ว้าวไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
ดูสิครับคุณผู้ชม
อืม
Let's go จ้า
คนดูบอกตัวนี้
ฟูจิตะไลเกตอ่ะ you know
ใจหนึ่ง <laughs> ค่าตัวนี้
ต้องฆ่าตัวนี้ก่อนนะ
อ๋อลืม
อ้าว
เป้งลืมจ้ะ
คามาโดทันจิโร่เนสโกจัง
เลยนะครับ
โอเคครับ
เอ่อฮะทีนี้ทำอะไรเนี่ยได้แค่นี้โอเคเขาว่าเทิร์น
สี่พันของ
สี่พันทอง
เข้าเลยครับ
เอาไปแล้ว
นี่คัลเลอร์ยกสามพันห้ายกไม่ได้ครับ
ไม่มีครับอ่าตีสี่เพน
สีพวง
เข้าเลยครับ
ต้องเข้าไลฟ์ก่อนปะ
เอ้ยพี่ต้องสลับก่อนต้องสลับก่อนใช่
ก่อนสลับสลับก่อนใช่ไหม โอ้ยถ้าสลับแล้วก็ตายละก็ต้องปล่อย
ก็ต้องไปพี่
ทำอะไร
สลับ
ไปไหนครับ
ไปได้ปะได้ปะ
special
อย่างไวอันนี้นะ
นี่นะผมนึกแบบ
มึงเฮียนั่นแหละมันอิมแพค
ต้อง special อีก
นั่นแหละยังว่าอยู่ ต้องเป็นนะ
แล้วก็บอกครับ
ตี
สับ ไม่สับเหรอ
สับไม่ได้เอ้ยสับไม่ได้สับได้
สับไม่ได้ก็ต้องเป็น
ไม่ต้องสับได้
ทันจิโร่เท่านั้น
ถ้าเทิร์นจุดหนึ่งครับ มูฟครับ
ได้ครับ
มูฟครับ
เบอร์
แล้ว
ถามเหมือนเรียง
เต็ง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 ให้ได้สมพรปากอะ
เอ็กตาโดครับ
ได้จ้ะ
เปิดสี่หาตัวพลังพื้นฐานสองพันห้าครับ
ก็อย่าบังการ์ดครับ
สอง สาม
บังไก่
สี่
แล้วก็ลืมบวกอันนี้ด้วย
นี่ครับ
ดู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  ดู
ก็ทิ้งมือหนึ่งใบ
ดู
ทิ้งใบนี้ครับ
ปิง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  เอสุโกจัน
ฉันไว้สุดท้าย
จัดการจัด
โทษครับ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 มันลื่นมันลื่น
ตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวแต่ปรับตัวปรับตัวใหม่ครับ สี่พันครับ
โทษนะครับแพ้
โอ้โห สี่พันใบนี้ครับ
เดี๋ยว
สองพันห้าหมดเลยพี่ที่เหลือ
อ่ะใบนี้นะ
ใช่พี่
เกนโต
สองพันห้าครับ
เอาไป
ใบนี้ครับ
อ้าวเกนโต
ผ่านครับ
ชิโนบุ
โอ้ย ยังสวย คาถาจัวโอ้โหสตาร์ทสตาร์ท
ของ Discord ใครสตาร์ท
นานไป
นี่พี่
ผม
ผมพี่เออบุ๊กอะ
ไม่ไม่ลงเลย
พี่หลอกเรานะ
นี่ไม่ได้ใครอยู่
ผมผมไปแจ้งเตือน Discord ในมือถือพี่ ของพี่แดงเนาะ ไม่ไม่ไม่เลยพี่
พี่พี่
สองหนึ่ง
ต้องแล้วไข่เจียวแล้วจังหวะนี้
ลอง
กินเที่ยวอยู่ทุกวัน
คิดหนักจุง
ไม่ดีไม่ดีต้องมีไข่ไก่
อืม ลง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  คิดหนักจุง
ไอ้ตัวเคี้ยมันได้ไหม
ลองสองดีกว่า แล้วก็ สาม
คามุโดทันจิโร่
เอฟเฟก
ไล่
มีตัวเดียว เรื่องจะไกลเหมือนเหมือนคราวที่แล้วแหละที่แบบเออทำอันนี้ครับแต่ว่า
ไม่มีอันนี้ในหลุม
ไม่มีเออไม่ได้รู้
ก็ลงฟรี
ลงฟรีตัวหนึ่งทิ้งหนึ่งใบ เนสโกจัน โอเค Battle Phase ตีสี่พัน
ต้องบล็อกนะครับ มี Impact อ๋อมีแค่นี้ปะเข้าเลยครับ อ๋อมี Impact ไม่นี่พี่
ใช่ครับ
เก็ตครับ
รอดเร็ว เอานี้ไปเลยดีกว่า
ดูแคนครับ
แล้วก็ ตี
บอก
สลับตัว ไอ้นี่ชุบ แล้วก็นี่เป็นสี่พัน
สี่พัน บอกครับ
ตีสี่พัน
สองบอกครับผม
ตี
เข้าเลย
สลับ
ปุ๊บ ดีครับ
yes สวัสดีครับ โอ้